อยากขุดโคกหนองนาถมปรับพื้นที่จะทำทั้งทีทำให้ดีไปเลยค่ะ จากผลงานที่ทุกคนเห็นในช่องเรา ต้องบอกเลยว่ามีหลายแปลงที่เป็นงานแก้ค่ะ ทั้งจากการขุดแล้วไม่ได้ตามแบบ ขุดแล้วดินถมไม่พอทำให้น้ำท่วมแปลง หรือขุดมาแล้วใช้ประโยชน์ในพื้นที่ไม่ได้จริง เพราะไม่ได้วางแผนการใช้พื้นที่ให้เหมาะสม เพราะการขุดโคกหนองนาหรือขุดถมปรับพื้นที่ ปรับภูมิทัศน์ไม่ใช่แค่อยากขุดก็ขุดได้เลย ต้องวางแผนกันก่อนค่ะ เราต้องมาดูทิศทางลมทิศทางแสง เช่น ถ้าหากคอกสัตว์อยู่เหนือพื้นที่บ้าน ลมจะพัดกลิ่นเข้าบ้าน หรือขุดสระในจุดที่แสงแดดสะท้อนเข้าตัวบ้าน ก็จะทำให้บ้านร้อนได้ค่ะ และต้องดูความสูงต่ำลาดเอียงในพื้นที่ ต้องมาคำนวณอีกว่า หากขุดสระเพื่อมาถมให้พื้นที่สูงตามที่เราต้องการนั้น ต้องขุดสระขนาดกว้างยาวลึกเท่าไหร่ แล้วดินจะเพียงพอไหม ซึ่งเราจะรู้ปริมาณการขุดที่ชัดเจน เราต้องทำการสำรวจพื้นที่ เพื่อดูความสูงต่ำลาดเอียง ดูกรอบพื้นที่ให้ชัดเจน ป้องกันการเหลื่อมล้ำไปในพื้นที่ของเพื่อนบ้านค่ะ และยังต้องดูสภาพแวดล้อมอื่น ๆ ในพื้นที่ ถนนทางเข้าแปลง แหล่งน้ำ หรือแม้แต่ชนิดของดินค่ะ จากนั้นก็นำข้อมูลมาออกแบบเป็นแบบ สอง มิติที่เราจะออกแบบตามพื้นที่และความต้องการของลูกค้าค่ะ โดยร่างแบบจากกรอบพื้นที่ แล้วนำมาเข้าโปรแกรมคำนวณ ในแบบจะบอกระยะการขุดถมของโซนต่างๆ ในพื้นที่ บอกความกว้างความยาวความลึกของสระและปริมาณดินที่ขุดได้ทั้งหมดค่ะ จากนั้นก็นำข้อมูลไปวางผังปักแบบเป็นแนวขุดได้เลยค่ะ แต่ถ้าออกแบบ สอง มิติมาแล้ว ยังไม่เห็นภาพในอนาคตชัดเจนว่าตอนขุดเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไง การออกแบบ สาม มิติจะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นทำให้สามารถวางแผนตั้งแต่ขุดถม ปลูกต้นไม้ สร้างบ้าน สร้างโรงเรือน สร้างคาเฟ่ หรือการวางแผนใช้พื้นที่ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำเป็นพื้นที่จัดสรรแบ่งขาย สามารถนำไปเป็นโมเดลในการทำการตลาดก่อนได้เลยค่ะ การออกแบบนอกจากจะทำให้เราขุดถมได้สวยงามแล้ว ยังช่วยในการวางแผนในการทำงาน และวางแผนงบประมาณได้อีกด้วยค่ะ แต่ถ้ายังไม่พร้อมขุดก็สามารถที่จะออกแบบอย่างเดียวก่อนได้นะคะ ทีมงาน sp พัฒนา รับออกแบบโคกหนองนาโมเดล ออกแบบขุดพื้นที่จัดสรรทั้ง สอง มิติและ สาม มิติ พร้อมบริการขุดและให้เช่าเครื่องจักรค่ะ ถ้าสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ หรือมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะคะ